Biz-Lab นะคะหรือว่า Business Solution Center ของเรานะคะก็เป็นความตั้งใจนะคะของทางคณะนะคะที่จะ จัดตั้งศูนย์มาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะโดยที่เน้นที่จะใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ในคณะนะคะแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการในพื้นที่แก้ไขปัญหานะคะหรือว่าให้คำแนะนำต่างๆนะคะการเอาองค์ความรู้ทางด้านโลจิสติกส์แล้วก็ดิจิทัลซัพพลายเชนของเราไปประยุกต์ใช้ค่ะอันนี้ก็คือความตั้งใจของ Biz-Lab ในการจัดตั้งนะคะ Biz-Lab ของเราเนาะขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่า Biz-Lab ของเรานะคะเพิ่งตั้งมาได้2ปีนะคะโดยช่วง2ปีแรกเนี่ยอย่างที่ทุกท่านน่าจะเคยเห็นกันบ้างนะคะว่าเราก็จะให้คำอบรมหลักสูตรองค์ความรู้พื้นฐานต่างๆนะคะพอถึงในช่วงเฟสนี้เนี่ยเราจะเริ่มลงไปทำงานจริงกับผู้ประกอบการนะคะโดยที่กิจกรรมใน Biz-Lab ของเรานะคะจะมีทั้งหมด4ด้านนะคะอันแรกก็คือเรื่องของ Consulting ซึ่งเราอาจจะยังไม่ถึงภาพนั้นนะตอนนี้นะคะอันที่2ก็คือเรื่องของ Research นะคะก็คือเอาองค์ความรู้ของทางอาจารย์นิสิตนะคะทำงานวิจัยร่วมกับผู้ประกอบการนะคะส่วนอันที่3นะคะเป็นเรื่องของ Training นะคะถ้าท่านผู้ประกอบการหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเขาอยากให้บุคลากรของเขามีความรู้เฉพาะทางทางด้านโลจิสติกเราก็มีบริการนะคะแล้วอันสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ Biz-Lab นะคะซึ่งตอนนี้เรามี lab ที่เป็นเชิงดิจิทัลต่างๆนะคะเช่นเรื่องของแขนกลนะคะ automatic ต่างๆหรือว่า robot ต่างๆเนี่ยถ้าผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่มีความสนใจนิสิตนักศึกษาที่มีความสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองใช้ได้ค่ะดังนั้น สิ่งที่เราทำอยู่ด้านจริงๆก็มีอยู่4ด้านที่กล่าวไปค่ะทางคณาจารย์ของเราเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ครบครันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของ sustainable นะคะความยั่งยืนเนาะการตลาดดิจิทัลเราก็มีนะคะการจัดการโปรเจกต์ต่างๆนะคะเราก็มีองค์ความรู้ที่ค่อนข้างหลากหลายถ้าท่านผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาสนใจอยากรับบริการเนี่ยก็เข้ามาคุยได้นะคะเราก็จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญก็คือคณาจารย์ของเรานะคะแล้วก็มีทีมงานที่เป็นนิสิตที่เขามีองค์ความรู้นะคะสามารถมาคุยกันก่อนได้แล้วก็มาคุยกันว่าอยากจะทำอะไรอยากแก้ปัญหาเรื่องไหนเรามุ่งเน้นนะคะที่ผู้ประกอบการในพื้นที่ก่อนนะคะเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายเล็ก SME นะคะหรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยเข้ามาได้เลยเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะหรือว่าถ้ายังรู้สึกไม่มั่นใจว่าตัวเองมีปัญหาหรือเปล่าลองเข้ามาคุยกันได้ค่ะแล้วก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีงบประมาณนะคะ support ผู้ประกอบการนิดนึงที่เวลาทำงานร่วมกันนะคะหรือว่าถ้าบางปัญหาเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะมี potential นะคะ เราก็คิดว่าเราสามารถเอาไปเขียนขอทุนของงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอื่นๆได้ด้วยค่ะอันนี้ก็คือ direction ของการให้บริการทางวิชาการของเราค่ะ จริงๆความคาดหวังของศูนย์นี้ค่ะก็คือเราต้องการที่จะให้ผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะสามารถพัฒนาตัวเองนะคะทางด้านโลจิสติกส์แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานได้ขึ้นไปอีกโดยที่ใช้องค์ความรู้ของเราใช้องค์ความรู้ของคณาจารย์ของทีมงานเราแล้วก็ก้าวไปด้วยกันสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะนะคะฝากท่านผู้ประกอบการหรือว่าใครก็ตามนะคะที่สนใจนักวิชาการหรือว่านิสิตนักศึกษาจริงๆก็เข้ามาดูได้นะคะว่า Biz-Lab ของเราเนี่ยมีบริการที่หลากหลายนะคะมีองค์ความรู้ที่คิดว่าค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามานะคะผ่านทางคณะโลจิสติกส์แล้วก็ดิจิทัลซัพพลายเชนได้เลยค่ะ